เฮ้ยทำไมขยะมันเยอะแบบนี้วะ เฮ้ยคนสมัยนี้เนี่ยเนาะ เฮ้ยเราจะทำยังไงดีวะ เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวน้องฟังพี่ก่อน พี่รู้น้องคิดอะไรอยู่ ปัญหานี้จะหมดไปถ้ามีนี่
ทีวีไดเร็คขอเสนอและนี่คือถังขยะอัจฉริยะที่กลุ่มพวกเราได้สร้างขึ้นมา โครงสร้างและวัสดุ ตัวถังโลหะเคลือบกันสนิมพลาสติกวิศวกรรม ดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียงต่อกันได้ ฝาปิดแยกช่องตามประเภทขยะลดการทิ้งขยะผิดประเภท การแยกสีมาตรฐาน เขียว ขยะอินทรีย์ เหลือง ขยะรีไซเคิล น้ำเงิน ขยะทั่วไป ส้ม ขยะอันตราย หน้าจอและแผงควบคุม จอ LED LCD แสดงชื่อสัญลักษณ์ คำแนะนำ แสดงระดับขยะเป็นเปอร์เซ็นต์ สถานะใกล้เต็ม QR Code สำหรับข้อมูลและแจ้งปัญหา พลังงานและการเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์บวกแบตเตอรี่สำรอง โมดูลสื่อสาร IoT ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์สู่ระบบคลาวด์ ระบบเซ็นเซอร์และ GPS เซ็นเซอร์วัดระดับ GPS สำหรับการติดตามตำแหน่ง เซ็นเซอร์น้ำหนักและกลิ่น ถังขยะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดระดับขยะและส่งข้อมูลผ่าน IoT Cloud ไปยัง Mobile Web Application เพื่อช่วยวางแผนการเก็บขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตามตลอดเวลา